ข่าวด่วนทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ ครูหมอนอิงได้ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ ล่าสุดทุกคนครูหมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวบนแพลตฟอร์มของตัวเองครับทุกคน โดยเขียนข้อความเนี่ยเอาไว้บอกว่าประกาศสินค้าและมาลัยของน้องอุ๋งอิงของแท้ ชื่อบัญชีมนฤดีเท่าอุดมเท่านั้นนะครับ ไม่มีเลขบัญชีอื่นนะคะ ทักแชทพี่หมอนอิงได้เลยจ้านะครับ นี่คือข้อความที่ครูหมอนอิงเนี่ยได้มีการโพสต์เอาไว้บนแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเอง เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เลยครับทุกคน และอุ้มอิ้มข่าวกระแสเชื่อว่าน่าจะมีแฟนคลับ FC เนี่ยที่อาจจะทักไปหาครูหมอนอิงนะว่าเอ๊ะครูหมอนอิงบัญชีนี้ใช่บัญชีแม่หน่อยหรือเปล่า อาจจะไปเจอบัญชีที่ไม่ใช่นะครับ ครูหมอนอิงก็เลยออกมาโพสต์แบบนี้ อันนี้อุ้มอิมสันนิษฐานนะว่าน่าจะเป็นแบบนี้ครับทุกคน อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ครับทุกคนมิจฉาชีพเยอะมาก แล้วก็ต้องบอกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อก๊อปปี้ของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับ หรือนะครับคนที่แอบแฝงสร้างเพจสร้างกลุ่มขึ้นมา เพื่อที่จะเป็น FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิง แต่สุดท้ายแล้วไปโพสต์สตอรี่อะไรก็ไม่รู้ครับทุกคนเกี่ยวกับพนันเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนก็ต้องระมัดระวังดีๆด้วย อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับจะแปะข้อความนี้นะครับเอาไว้ให้กับพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับ ได้ทราบกันเลยนะทุกคนคลิปนี้ม้วนเดียวจบนะครับนะ ชื่อบัญชีนี้เลยนะครับ ห้ามโอนบัญชีอื่นโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าไม่ใช่บัญชีทางด้านสมมุติว่าเป็นทางด้านมาลัยเนาะของพี่บ่าวโทนแบบเนี้ยอันนั้นก็ต้องเป็นส่วนของพี่บ่าวโทนก็คือ Facebook พี่บ่าวโทนนะครับ แล้วก็ต้องดูให้ดีด้วยครับทุกคนเนาะมีเขาเรียกว่าอะไรมีเฟซปลอมเนี่ยเยอะมาก ระบาดมากจริงๆครับทุกคน บางคนอยากจะโอนมาลัยให้กับน้อง บางคนเนี่ยคือไม่ทราบจริงๆว่าบัญชีแม่หน่อยเนี่ยคืออะไรก็อาจจะทักไปหาเพจปลอมกลุ่มปลอม ไปถามในกลุ่มปลอมนะครับ ก็อาจจะไปเจอคนที่ส่งเลขบัญชีไปให้คนที่หวังผลประโยชน์เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนเรามัดระวังดีๆนะครับ อย่างที่บอกครับทุกคนอันนี้อุ้มอิ้มเคยเตือนหลายครั้งแล้วว่า เวลาอุ้มอิ้มเนี่ยเข้าไปเนาะดูเพจปลอมเนี่ยคือคนไปกดไลค์เนี่ยเยอะมากๆครับ คนกดไลค์เยอะกว่าของจริงอีกนะครับ บางทีเอารูปน้องไปลงอย่างเงี้ยครับทุกคนแล้วก็น้องป่วยเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยแล้วบางคนก็อยากจะโอนมาลัยให้กับน้องเนี่ยก็อาจจะทักไปที่เพจปลอมนั้นก็เป็นได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ บัญชีแม่หน่อยมีเนี่ยบัญชีเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้คลิปวิดีโอนี้นะครับอุ้มอิมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันกดแชร์ด้วยกันแล้วกันเนาะเพื่อที่จะได้เป็นกระบอกเสียงนะครับให้กับทางด้านแม่หน่อยด้วยกันแล้วกันครับทุกคนนะ อย่าทักผิดนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้นะครับทุกคนมันก็อาจจะทำได้นะกับการแบบว่าชื่อคล้ายนะครับบัญชีคล้ายนะครับเพราะว่าทุกวันนี้มันมีคนแบบรับเดินบัญชีม้าอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะ ทุกคนครับระมัดระวังดีๆชื่อเนี่ยเอาไปเทียบกันเลยนะเอาไปเทียบเลยว่าใช่หรือเปล่าที่เขาพิมพ์มาเลขบัญชีใช่หรือเปล่าที่เขาพิมพ์มานะครับก่อนจะโอนอะไรให้ใครนะครับต้องดูดีๆครับทุกคนเหมือนอุ้มข่าวกระแสเคยมีประสบการณ์เนาะในเรื่องของการโอนผิดเหมือนกันคือโอนผิดนะที่นี้ก็คือเราเนี่ยโอนไปผิดบัญชี คือแต่โชคดีที่บัญชีนั้นเนี่ยเป็นบัญชีที่ไม่ใช่มิจฉาชีพแล้วก็ไม่ใช่ กลุ่มที่หวังผลประโยชน์อะไรเราโอนไปผิดบัญชีปุ๊บเราก็เลยได้โทรไปให้ธนาคารเนี่ยอายัดพออายัดเสร็จปุ๊บนะครับมันเป็นเงินจำนวนเยอะใช่ไหมครับอายัดเสร็จปุ๊บนะครับก็ เขาก็กดใช้ไม่ได้ณตอนนั้นนะครับเพราะยังกดใช้ไม่ได้แล้วก็เราก็ได้มีการติดต่อไปหาเขาอะนะครับติดต่อไปหาเขาก็ติดต่อได้นะติดต่อได้แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ใช่ เจ้าของบัญชีนะครับทีเนี้ยทางธนาคารเนี่ยก็เลยมีการดำเนินการให้เราก็คือมีการโทรไปนะโทรไปหาเจ้าของเลขบัญชีนี้แล้วก็มีการแบบว่าได้รับทราบนะว่ามีจำนวนนี้ที่เข้าไปในบัญชีแล้วก็โอนจำนวนผิดนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าก็ต้องขอบคุณบัญชีนั้นด้วยที่แจ้งกับธนาคารว่ามียอดนี้โอนเข้ามาจริงๆนะครับธนาคารเนี่ยจึงโอนเงินกลับคืนมาให้กับเราครับทุกคนเนี่ยเวลาโอนผิดแล้วมันยากมากเลยกับการประสานหรือว่าจะได้เงินคืนครับทุกคนมันยากเพราะฉะนั้นแล้วต้องดูดีๆนะครับดูเลขให้ครบนะครับดูให้ถี่ถ้วนเนาะว่านี่คือบัญชีแม่หน่อยนะครับทุกคน นะครับ นะครับทุกคนก็ฝากทุกคนด้วยนะครับนะ เป็นหูเป็นตาช่วยกันนะครับทุกคนเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกว่าทั้งเพจปลอมนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับ กลุ่มปลอมของน้องเนี่ยครับทุกคนเนี่ยต้องระมัดระวังดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้ออะไรต่างๆก็แล้วแต่ครับทุกคนอย่าหลงโอนโดยเด็ดขาดนะครับนะ คือเสื้อเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มบ้านฮักเนาะถ้าเป็นกลุ่มบ้านฮักซึ่งเขามีการขออนุญาตบอสโจแล้วเนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เราเขาในบ้านฮักเขาก็เป็นหูเป็นตาช่วยกันอยู่นะครับทุกคนในส่วนของเสื้อน้องเนี่ยต้องดูดีๆเพราะว่าเหมือนกับว่าตอนนี้มีแบบก๊อปปี้ออกมาเลยนะเห็นบอกว่ามีแบบก๊อปปี้ออกมาเลยนะครับน่ากลัวมากนะครับ มันมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งเนาะที่ตอนนั้นแบบก๊อปปี้เสื้ออุ๋งอิง นะครับทุกคนก๊อปปี้เสื้ออุ๋งอิงแล้วก็ นะครับก๊อปปี้เสื้ออุ๋งอิงแล้วก็ คือขายเลยแบบอล่างฉ่างเลยซึ่งเขาไม่รู้ว่า มันสามารถไม่รู้ว่ามันสามารถทำได้เนาะแต่ตอนนั้นนะเพจก็ได้มีการลงแล้วก็ขอโทษน้องแล้วก็ขอโทษบอสโจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นะ สุดยอดมากๆนะครับทุกคนก็ ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับฝากพ่อพ่อแม่แม่เนาะดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยก็แล้วกันนะครับครูหมอนอิงเขาก็คงจะอยากออกมาแจ้งข่าวแจ้งเตือนนะครับ FC แฟนคลับเนาะบอกว่าประกาศสินค้าและมาลัยของน้องอุ๋งอิงแฮชแท็กของแท้นะครับชื่อบัญชีมนฤดีนะครับเท่าอุดมนะครับเท่านั้นไม่มีบัญชีหรือว่าถ้าไม่มั่นใจนะครับทักแชทไปหาพี่หมอนอิงได้เลยนี่ นะครับต้องระมัดระวังกันด้วยเนาะทุกคน คือพออุ๋งอิงเขาเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรมีชื่อเสียง นะครับมีชื่อเสียงเยอะนะครับแล้วก็มิจฉาชีพเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะ ฉวยโอกาส นะครับมิจฉาชีพเนี่ยก็จะหาฉวยโอกาสแบบนี้แหละครับทุกคนเนาะได้ง่ายเล่นกับคนมีชื่อเสียงและอุ๋งอิงฐานแฟนคลับเยอะแล้วก็แฟนคลับเขาเนี่ยเป็นมหาชนนะครับ แฟนคลับเขาเป็นมหาชนแล้วก็คนเนี่ยไม่ว่าจะกลุ่มไหนแบบตั้งกลุ่มมาคนแบบโอ้เข้าไปเยอะมากโดยที่บางคนก็ไม่ได้ดูให้ถี่ถ้วนก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเนาะดูให้ถี่ถ้วนนะครับอุ้มอิ้มขึ้นให้โชว์ให้ดูแบบนี้เลยนะครับว่าห้าม โอนบัญชีอื่นโดยเด็ดขาดนะครับนะก็ส่งกำลังใจนะไปให้ลูกสาวอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยนะครับวันนี้ นะแล้วก็เร็วๆนี้เนาะอุ๋งอิงก็เตรียมตัวที่จะ เดินสายนะครับออกทีวีเลย นะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ต้องฝากพ่อพ่อแม่แม่กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยแล้วกันเนาะแชร์ช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support ในการดูคลิปอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ